มีครอบครัวหนึ่งเนาะ เขาปลูกรางจืดไว้ แต่เขาไม่รู้ว่ารางจืดมีสรรพคุณล้างพิษถอนพิษ ครอบครัวนี้เขาก็ทำสวนทุเรียนด้วย เพื่อนๆ แล้วเขาทำสวนทุเรียนคือเขาฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าแมลง แล้วก็เขาก็จะมีอาการไอไอหลายเดือนมากเพื่อนๆ ไออยู่นั่นแหละไอจนรำคาญตัวเองอะ่ะ จนคิดว่าตัวเองเป็นวัณโรคอะอาการเหมือนยายมองเลย ยายมองก็เลยบอกเขาว่า มีรางจืดไว้ทำไมไม่ต้มกิน ก็ง่ายๆ เก็บมา5ใบถึง7ใบต้มกับน้ำ1 ลิตร ต้ม15นาทีเอากากออก ดื่มอุ่นๆ ร้อนๆ อุ่นๆน่ะ1ครั้งละ1แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้า กลางวันเย็นหรือเช้าเย็น กิน3วันพออย่ากินต่อเนื่อง นั่นเพื่อนๆ ใกล้เกลือกินด่าง มีของดี ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าอะไร คนที่ฉีดวัคซีนโควิดน่ะ ชอบไอโดยไม่รู้สาเหตุ บางคนไอมากกว่า6เดือนเหมือนยายมอง บางคนไอเป็นปี ไอจนคิดว่าเป็นวัณโรคเพื่อนๆ แล้วนี้ถ้าใครไม่มีรางจืดก็ซื้อแบบเป็นเม็ดก็ได้เพื่อนๆ เป็นแคปซูลของอภัยภูเบศรเขามีขายตามร้านขายสมุนไพร ตามออนไลน์ตามร้านขายยาทั่วไป ไม่แพงเพื่อนๆ80 บาทเอง ราคามันอาจจะแตกต่างกันบ้างตามสถานที่เนาะ หามาไว้เถอะเพื่อนๆ มันดีจริงๆ เวลา คนเราอ่ะ เกิดอาการเป็นพิษเนาะ ไม่ว่าคนจะมีอาชีพ ทำงานรับจ้างฉีดยาฆ่าหญ้า มันก็จะมีสารพิษเข้าไปในร่างกายอยู่แล้ว พวกเรากินผักผลไม้ที่ซื้อมาจากตลาดมันก็จะสะสมพิษ คนเราทุกคนอ่ะ ฉีดวัคซีนโควิด มันเป็นเพื่อนๆมันเป็น แล้วไม่เฉพาะอาการไออย่างเดียวนะ เดี๋ยวคลิปหน้ายายมองจะมาพูดว่า มันมีอาการอะไรมั่ง หลายคนเป็นมากกว่ายายมองเนาะ